คำถาม
สวัสดีค่ะ
คืนนี้เจ้าปู่คุยเรื่องอะไรดีคะ
ยำยำ
ตุ๊กเอฟ เรื่องนี้ทุกคนอยากฟังแน่ๆ
ยำรอบดึก
ทุกคนจำได้ไหมว่า เจ้าปู่เคยบอกไว้ว่า
หนังปลากรอบ
คนที่
หนังปลา
มีอำนาจ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ตามอำเภอใจ อย่างใดอย่างหนึ่ง ตอนที่ยังมีอำนาจอยู่ เขาก็อาจจะไม่มีใครทำอะไรเขาได้ แต่ถ้าหมดอำนาจเมื่อไร ก็เตรียมตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งคนที่อยากหวังตำแหน่งหวังอำนาจต่อจากเขาเนี่ย ก็จ้องจ้องที่จะเลื่อย จ้องที่จะเลื่อยเก้าอี้นะครับ จ้องที่จะเลื่อยเก้าอี้ของเขาเนี่ย ก็มี แล้วเจ้าปู่ยังพูดอีกว่า ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ในเมืองไทยเนี่ย มันไม่มีแค่หน่วยหน่วยเดียว มันมีหลายหน่วย ซึ่งหน่วยที่ทำคดีน้องผลไม้ก็อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยที่มาทำคดีเรื่องของลูกอมเนี่ยก็อีกหน่วยหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หน่วยที่ทำคดีเอ่อหน่วยอื่นเกี่ยวกับลูกอมเนี่ยมันมีความเอ่อเชื่อมโยงกับคดีน้องผลไม้ ซึ่งเขาก็ทำอะไรเอ่อไม่ได้มาก เพราะว่ามันมันมีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของคดี มันมีคนแอบอ้างอาศัยนายใหญ่ แอบอ้างว่าเป็นเจ้าของคดีน้องผลไม้คดีเอ่อเด็กหายเด็กเสียชีวิตเนี่ย ก็เลยทำอะไรไม่ได้ไม่มาก สาม สามสี่อย่างนี้ที่เจ้าปู่เคยพูดมาทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือเรื่องเดียวกัน จริงๆแล้วมันก็คือเรื่องเดียวกัน อย่างเช่นเรื่องที่คนที่จ้องจะเลื่อยเก้าอี้เพื่อหวังตำแหน่งของเขาของคนที่มีอำนาจเนี่ย แล้วก็เรื่องที่ว่าพอเขามีอำนาจอาจจะไม่มีอาจจะมีคนไม่กล้าทำอะไรเขา แต่พอหมดอำนาจเตรียมตัวแน่นอน รวมไปถึงเรื่องของอ่าหน่วยอื่นที่ทำคดีลูกอมเนี่ยที่จะมีความเชื่อมโยงไปถึงคดีน้องผลไม้เนี่ย มันก็กลายเป็นว่าเขาก็ดูท่าทีเขาก็ยังไม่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 มีอำนาจตรงนั้น แต่พอคนคนนี้ถ้าหมดอำนาจเมื่อไหร่เนี่ย เจอแน่ พูดมาทั้งหมดทั้งปวงนี้ดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้ครับ ช่วยกันอ่านด้วยนะครับ เปิดเซฟ สุวัฒน์ แจ้งยอดสุข พลัง หลังหลังพ้นเก้าอี้ผบตร สวรวยอู้ฟู่หนึ่งร้อยหนึ่งล้าน ไร้ หนี้สิน รวยอู้ฟู่หนึ่งร้อยหนึ่งล้าน โดนขุดแล้ว รับราชการ รับราชการมากี่ปี เงินเดือนเท่าไหร่ สมมุติว่า สามสิบปีสมมุติว่ารับราชการมาอัพตีให้สี่สิบปีเลย สี่สิบปีคูณให้หนึ่งแสน เต็มที่สี่ล้านนะครับ สมมติว่ารับราชการมาสี่สิบปี ห้าสิบปีก็ได้อะห้าสิบปี เอ่อค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าบ้านค่ารถ หักเบ็ดเสร็จให้เหลือเก็บให้เหลือเก็บเดือนละแสน นะครับให้เก็บเดือนละแสน อ่าเดี๋ยวนะ เดือนละแสน เดือนละแสนคูณให้สิบสอง ปีหนึ่งก็ล้านสอง ปีหนึ่งก็ล้านสอง ล้านสองคูณให้ สี่สิบปีดูดิ ล้านสอง คูณให้สี่สิบปี <laughs> ตอนนี้เรากำลังทำบัญชีอยู่นะครับ อ่ะ ตีให้หนึ่งล้าน สี่สิบล้าน อ่ะ เต็มที่มีห้าสิบล้านอ่ะ ห้าสิบล้าน หกสิบล้าน อันนี้แบบ คิดแบบ เต็มที่เลยนะ คือไม่ต้องซื้อรถซื้อบ้าน คิดให้แบบยังไม่ถึงร้อย ยังไม่ถึงร้อยล้านเลยอ่ะ แต่นี่อะไร ร้อยหนึ่งล้าน ไม่มีหนี้สินด้วยนะ รวยขนาดนี้เลยเหรอ มาจากไหนครับ เงินเหล่านี้มาจากไหนครับ เดี๋ยวก็รู้ ดูซิว่าจะไปถึงไหนนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้ามีการขุดเนี่ย ก็หวังว่าจะขุดให้สุดๆ ถ้ามีการขุดเนี่ย แล้ว ขุดไปขุดมา ขุดไปถึง ขุดไปถึงเส้นทาง ลงไปแถวภาคอีสงภาคอีสาน ลงไปถึงบ้านสี่กอ ฮาเลยนะ อันนี้มีการฮาเลย มีงานฮาเกิดขึ้นนะครับ เอ้า อย่าให้คอยเว้าคนเดียว ออกความคิดความเห็นแน่ พวกเจ้าคิดว่าจังไหน ฟังข่าวนี้แล้ว สบายใจไหม ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง บอกแล้วไงว่า เออ นั่นแหละ น่าจะไปจบที่แถวบ้านสามหลังนั่นน่ะ จบไปถึงผู้มีอิทธิพล จบไปถึงการส่งสวย รับสวย เจ้าปู่ถึงบอกไงว่า พ่อพระเอกรอด พ่อพระเอกรอด พูดมาตั้ง พูดมาตั้งนานแล้ว พูดมาตั้งนานแล้วว่าพ่อพระเอกรอด ทุกคนเนี่ย พอจะเชื่อหรือยัง ขอบคุณครับที่ติดตามทุกคลิปนะครับ พี่โมบอกเปิดมายังน้อยไปใช่ อันนี้เขา อันนี้เขาแค่เปิดเซฟนะ ขุดไปขุดมาอาจจะมีไปซุกซ่อนนะครับ ขุดไปขุดมาอาจจะมีการซุกซ่อน อ่าที่อื่นอีก อาจจะมีการไปฝากญาติ ฝากเพื่อน ฝากพี่ ฝากน้องไว้อีก โอ้ อู้ฟู่แน่นอน อู้ฟู่แน่นอน ตอนนี้ พ้นแล้วครับ มีคนถามว่าอีกกี่ปีถึงหมดอำนาจ อ้าว หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ พอหมดปุ๊บ โดนขุดเลยนะครับ ว้ายบอกว่าไม่เห็นมีข่าวเลย ดูสิ บอกว่าไม่เห็นมีข่าว เนี่ย นี่นะครับ ข่าวสำนักนี้นะครับ ข่าวสำนักนี้นะครับ ไปดูเอานะครับ ข่าวสำนักนี้ไปดูเอา เดี๋ยวก็มีการตีแผ่อยู่แล้วแหละนะ พอขุดไปขุดมาหาพอมี เราท่องหลักฐานก็อาจจะช่องอื่น ช่องอื่นอาจจะยังไม่เล่นนะครับ อาจจะยังไม่กล้าเล่น แต่เดี๋ยวขุดไปขุดมา เดี๋ยวอาจจะมีการตีแผ่ นะครับ เพราะว่าคนที่ขึ้นมารับตำแหน่งใหม่เนี่ย คนที่ขึ้นมารับตำแหน่งแทนเขาหรือขึ้นมารับตำแหน่งใหม่ เขาก็อยากมีผลงาน โอ้ยขึ้นมารับตำแหน่งใหม่ เล่น เล่นคนที่เป็นอดีต เล่นคนที่เป็นอดีตเนี่ย โอ้โห ผลงานเนี่ย ผลงานล้วนๆเลยนะ แล้วเล่นเล่นไปเล่นมาขุดไปขุดมาถึงถึงบ้าน บ้านสี่กอเนี่ย แล้วคลี่คลายคดี ดังๆ ที่ผ่านมาสามปียังไม่ยังยังไม่ไปไหนเนี่ย ว้าย ผลงานล้วนๆ ผลงานชิ้นโบแดงเลยนะ แล้วคิดว่าผู้คนที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ จะไม่เอาเหรอ ถ้าเป็นคุณคุณเอาไหมอ่ะ ถ้าเป็นคุณมารับตำแหน่งใหม่อ่ะ แล้วมีโอกาสที่จะเนี่ยมาแฉเรื่องแบบนี้เอาเล่นเรื่องแบบนี้ แล้วขุดไปขุดมาถึงบ้านสีกอไปไป เอ่อ ไป ปิดคดีดังๆของน้องผลไม้ได้เนี่ยโอ้โห เป็นคุณคุณเอาไหมอ่ะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิด ไปไกลอ่ะคิดแค่ว่าถ้าคุณเป็นคุณอ่ะมารับตำแหน่งใหม่แทนเขาเนี่ย มีจังหวะ <laughs> มีโอกาสได้สร้างผลงานเนี่ยคุณจะเอาไหมอ่ะ เอาอยู่แล้ว เป็นผมผมก็เอา คือเรื่องนี้เนี่ยผมพูดมาหลายรอบแล้วแล้วผมพูดมานานแล้วด้วยผมพูดมานานผมพูดมาหลายรอบละ ผิดซะที่ไหนอ่ะ บอกแล้วว่าซื้อหวยไม่แม่นแบบนี้เลยอ่ะ ซื้อหวยทำไมมันไม่แม่นแบบนี้วะ แต่พอพูดเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยทำไมมันแม่นแม่นแม่น ไม่ว่าจะเป็นบักแป้งไม่ว่าจะเป็นเอ่อ คนนั้นคนนี้ เออแม่นแม่นว่ะพอบอกว่าให้ระวัง พอบอกว่าให้เชื่อโน่นนี่นั่นเฮ้ยจริงหมดทุกเรื่องเลย เป๊ะหมด แต่พอซื้อหวยเสือกไม่แม่นอย่างนี้เลย จำได้ไหมบอกว่า ต้นต้นปีอ่ะต้นต้นปีบอกว่าปีนี้เนี่ย บอกว่าปีนี้จะมีเรื่องดีๆ สองสามเรื่องเกิดขึ้น ผิดซะที่ไหนอ่ะ ตั้งแต่ต้นปีมาจนจะท้ายปีแล้วเนี่ยจนเดือนนี้เดือนธันวาจะท้ายปีจะข้ามไปปีใหม่แล้วเจ้าปู่บอกจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นสองสามเรื่อง เป็นอย่างที่เจ้าปู่พูดไหมล่ะ เป๊ะเลยเป๊ะ เรื่องดีๆทางนั้นสองสามเรื่องเนี่ย <laughs> มีไอ้นั่นครับเจ้าปู่มีมีดวงธรรมเออเจ้าปู่มีดวงธรรม <laughs> ดวงธรรมของเจ้าปู่แม่นกว่าของใครบางคน ดวงธรรมของเจ้าปู่นี่แม่นกว่าของใครบางคนนะจะบอกให้ อีหลี <laughs> คืนนี้ทุกคนเนี่ย <laughs> นอนยิ้มนอนยิ้มหวานล่ะ นอนยิ้มหวานนอนฝันหวาน พูดมาตั้งนานว่าลุงรอด เชื่อสิ รอดจริงๆ แต่ลุงรอดแล้วมันจะมีใครบางคนจะซวยนะสิ พอลุงรอดแล้วมันจะมีใครบางคนจะซวยนี่สิ จริงๆนะวันนี้พอพูดเรื่องนี้เสร็จ จริงๆเนี่ยคือวันนี้พอพูดเรื่องนี้เสร็จไม่ต้องพูดอะไรอีก เรานั่งมองตากัน แล้วก็นั่งยิ้มหวานมองตากัน สักชั่วโมงหนึ่งยังได้เลย ยังได้เลย ใช่ไหมล่ะ โอ้ยแม่นกว่าเยอะเลยครับทุก F ผมนี่แม่นกว่าแม่นกว่าโลลี่ไม่รู้กี่เท่าอ่ะ นี่แหละครับ ถ้าเราเชื่อในกฎแห่งกรรมนะครับ โอ้ยพอพูดถึง พอพูดถึงกฎแห่งกรรมแล้วอุ้ย ขนลุกขนพองขนลุกขนพองอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้ยหนาวเลยหนาวเลยไอ้ที่หนาวนี่เพราะเปิดหน้าต่างไว้นะครับ <laughs> ไม่ใช่สมเกิบที่บอกว่าหน้าต่างปิดรู้สึกว่าหนาว ไอ้หานะมันหนาวเพราะมันมีปอบอยู่ในบ้าน สวัสดีมิชชั่นนะครับหรือว่า ป่าช่างแม่งนะครับ ยินดีด้วยที่ ช่องกลับมาแล้วนะครับยินดีด้วยที่ช่องกลับมา แล้วนะครับป่าช่างแม่ง คือ ดวงธรรมดวงธรรมเจ้าปู่บอกใช่ดวงธรรมเจ้าปู่จะมาแบบ มาทีไรนี่กลบกลบดวงธรรมของ ของของอาตมาบางคนของ ของใครบางคน ของคนนั้นเนี่ยคือจัดฉากทั้งนั้นครับไม่ใช่ดวงธรรมนะครับของคนนั้นเนี่ย ขนาดไปเจอพระ ไปเจอพระเครื่อง พระพุทธรูป เอ่อ อยู่ในใต้ดิน อยู่ในในใต้อยู่ใน ในใต้ดินของของวัด เขายังบอกว่าเขาดวงธรรมบอกให้เขานิมิตเห็น ที่ไหนได้กลางค่ำกลางคืนไปจัดฉากให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปฝังไว้เรียบร้อย <laughs> ป๋าช่างแม่งบอกว่าวันที่สิบสี่เดือนดับ <laughs> พฤศจิกาเนาะเดือนดับโอ้โหเขาดับมาหลายเขาดับมาหลายเดือนแล้วเนี่ย ดับแบบเงียบเลยเงียบกริบ พรุ่งนี้ดวงธรรมออกอะไรเหรอจะให้เจ้าปู่ถามดวงธรรมว่าพรุ่งนี้ออกอะไรเหรอ เฮ้ยดวงธรรม เรื่องอื่นๆเนี่ยแม่นมาหลายเรื่องแล้ว สิ้นปีเนี่ยนะต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปีใหม่เนี่ย เอาสักแม่นๆสักสักทีสินะ ไหนว่าไงนะ เอ้ยสองตัวไม่เอาเอาสามตัวสองตัวน้อย อยากได้สามตัวลองพูดมานี่ เก้า สอง หนึ่ง ดวงธรรมบอกมาแล้วครับเก้าสองหนึ่ง สามตัวนะครับ ดูซิว่าดวงธรรม เกี่ยวกับเรื่องนี้จะแม่นไหม แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ย แม่นครับแม่นแล้วก็แม่นมานานแล้วด้วยพูดมาตั้งนานพูดมาหลายรอบนะครับ พูดมาหลายรอบเนี่ยโอ้โหเป๊ะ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 หมดเลย แล้วที่สำคัญเนี่ย ไม่พลาดด้วยที่บอกว่าปีนี้เนี่ย ตั้งแต่ต้นปีพูดมาจนถึงจะสิ้นปีแล้วบอกว่าภายในปีนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น สองสาม เรื่อง แล้วจริงอย่างที่ผมพูดไหม รวมไปถึงผมบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ดาบหรือว่าพระที่มีอานุภาพรุนแรง ก็เป็นตามนั้นจริงๆ ผมบอกว่า ไอ้พวกที่มันแฝงตัวหาผลประโยชน์ตอนนี้โดนเขี่ย โดนเขี่ยออกไปแทบจะหมดแล้วอะโดนเขี่ยออกไปแทบจะหมดแล้ว เกลี้ยง เกลี้ยง องค์ปู่ปาริจิตก็สร้างเสร็จเรียบร้อย รอแค่วันงานบวงสรวงอย่างเดียว ส่วนไอ้ที่เจ้าปู่เตือนเตือนว่าอย่าไว้ใจให้ระวัง สุดท้ายก็โผล่หางออกมาทุกทุกตัวเลย ทุกตัวเลย อะไรจะแม่นขนาดนี้รวมมาถึงเรื่องสุดท้ายปิดท้ายปีนะครับ เรื่องสุดท้ายปิดท้ายปีก็คือเรื่องนี้นะครับเรื่องคนหมดอำนาจนะครับกำลังจะโดนนะครับ โชว์อีกครั้งแล้วกัน อ้าวใครที่เข้ามาทีหลังอ่านเอาเองขี้เกียจอ่านแล้วนะครับ เอาอ่านให้ก็ได้เดี๋ยวน้อยใจ เปิดเซฟ นะครับเนี่ย แจ้งยอดอะไรเนี่ยแล้วก็หลังพ้นเก้าอี้นะครับคือหลังพ้นเก้าอี้คือพ้นไปแล้วนะครับ พ้นไปแล้วนะครับพ้นตำแหน่งผบ.ตร.แล้วนะครับ รวยอู้ฟู่หนึ่งร้อยหนึ่งล้านไว้ ไร้หนี้สินนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งล้านไร้หนี้สินนะครับ รวยอู้ฟู่นะครับจากสำนักข่าวนะครับไทยนิวนะครับ ขุด ขุดไปดีไม่ดีอย่างที่บอกนะครับอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งร้อยหนึ่งล้าน อาจจะมีฝากใครไว้ฝากญาติไว้หรืออาจจะมี บัญชีสำรองหรืออาจจะมี ซ่อนมีเก็บไว้ที่ไหนอีกก็ได้นะครับ ยังไม่รวมถึง ยังไม่รวมถึงอาจจะมีการไปวาง พนัน เอาไว้ด้วยนะครับ อาจจะมีการไปวางพนันเอาไว้ด้วยคือพนันว่า พ่อพระเอก ไม่รอดนะครับ อาจจะมีการวางพนันไว้กี่ล้านก็ไม่รู้สิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้าน ว่าพระเอก ว่าพระเอก ไม่รอดนะครับ คือเล่นเล่นไว้ว่าพระเอกไม่รอดพ่อพระเอกไม่รอดอ่ะ ขุดไปขุดมาขุดไปถึงบ้านสี่กออ้าวมีเอี่ยวมีเอี่ยว สามเอี่ยวสี่เอี่ยว เหมือนอีสางเน่ามันเขย่าเหมือนอีสางเน่ามันเขย่าไฮโลอ่ะกลกกลกกลก เปิดออกมาเอ้ยมีเอี่ยว กี่เอี่ยววะสามเอี่ยวหรือสี่เอี่ยว เออเจอสามเอี่ยวสี่เอี่ยวเนี่ยมึงเฮ้ย มึงเอ้ย ฮาแน่แน่ ฮาแน่แน่ ถือว่าเป็นข่าวดีไหมครับ อ้าว ใช่ไหมล่ะ อีสางเน่ามันยังบอกเลยว่า เฮ้ย สี่เอียวจ่าย สามเอียวจ่ายอะไรเงี้ย เราก็บอกมีเอียว แล้วมันกี่เอียวล่ะ สามเอียวหรือสี่เอียว เออ งานนี้มีจ่ายแน่ๆ กฎแห่งกรรมมีจริงนะครับ กฎแห่งกรรมมีจริง อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดี เจมส์ อย่ามา อย่ามาแม่โมขานะ อย่ามาแม่โมขานะเจมส์ คุณไปดูแลกิ๊กของคุณก่อน เจมส์ คุณต้องไปดู เจมส์นี่ เจมส์อย่ามา อย่ามายุ่งกับ อย่ามายุ่งกับ เอฟ ซี เจ้าปู่นี่ เป็นผู้ พี่โมเป็นผู้อุปถัมภ์รายการเจ้าปู่นี่ เจมส์อย่ามานี่ เจมส์ไปเป็นกิ๊กไปดูแลกิ๊กของเจมส์ก่อนนี่ เขาบอกว่าเขาเป็นกิ๊กเจมส์ ก็คือป้ายานยันเข่า เจมส์ก็ไปหาป้ายานยันเข่าอ่ะ ไปเรียกป้ายานยันเข่าว่าป้ายานขาดีกว่านะเจมส์นะ ก่อนที่เจมส์จะมายุ่งกับ เอฟ ซี เจ้าปู่นี่ เขาบอกว่าเขาเป็นกิ๊กเจมส์นี่ เจมส์นี่ไม่ได้เลยเว้ยแอบไปเป็นกิ๊กกับป้ายานตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็โอ้แทบแทบหัวใจวายอ่ะ